ยังมาฮ้อนแต่ ยังมาฮ้อนว่า ตึงจะเป็นผีบ้าโอเด็ดอีน้อง ข้าเจ้าละเป็นสาวป่าเหี่ยว คิดว่าเร็วๆก็จะเป็นผีแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวจะฮือเป็นผีพง ข้าเจ้าละจะเลือกเอาไผจะจวนเจ้าตายไปอยู่ในโลง เปิ้นบอกจะเป็นผีหูดังโด่ง ไปนอนในโลงจะได้เป็นผีชั้นดี เปิ้นบอกว่าจะมาฮับ ข้าเจ้าก็พับผ้าปูสาลี เตรียมธูปเตรียมเทียนอย่างดี จะได้เป็นผีแม่นาคพระโขนง ตัวเปิ้นบ่เจือแล้วเจ้า จะเป็นผีพุ่งเศร้าก็ต้องอยู่ในโลง ผีกะผีหังผีพง ผีแมวผีมอง อยู่บนดอยปุยปูน ฮ้อนอีลำเหลือนะเจ้า อากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนใบฮ้อนบอด ฮ้อนใบฮ้อนเงา ฮ้อนแต่ฮ้อนว่า เปิ้นบอกว่าจะมาฮับ ข้าเจ้าก็พับผ้าปูสลี เตรียมธูปเตรียมเทียนอย่างดี จะได้เป็นผีแม่นาคพระโขนง ตัวเปิ้นบ่เจือแล้วเจ้า จะเป็นผีพุ่งเศร้าก็ต้องอยู่ในโลง ผีกะผีหังผีพง ผีแมวผีมง อยู่บนดอยปุยปูน อากาศฮ้อนใจห้ามฮ้อน อากาศฮ้อนกายฮ้อนแต่ใจห้ามฮ้อนนะเจ้า อากาศมันก็เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่ามัน อยู่ช่วงของเปิ้นฮ้องว่าซัมเมอร์หรือว่าเป็นช่วงของฤดูร้อนนะเจ้า ทั่วไหนทั่วแดนปีใหม่เอ้ยปีหยังก็ขอให้ทุกท่านนะเจ้าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันละกันนะเจ้า ด้วยความรักสวัสดีจากน้องโอเด็ตเจ็ดสิบนะเจ้าจากเพจ ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น หรือว่าฝากติดตามตัวทาง TikTok นะเจ้า TikTok โอเด็ตเจ็ดสิบ หรือติดตามพี่สาว สองพัน ในเพจของพี่ชาพี่สาว สองพัน นะเจ้า เพจของน้องโอเดตก็เป็นเพจอ่าโอเด็ตเจ็ดสิบ หรือว่า YouTube ช่องโอเด็ตเจ็ดสิบ Channel นะเจ้า ฮ้อนแต่ฮ้อนว่าฮ้อนมากฮ้อนไมฮ้อนตับแตกนะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นฮ้องว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ฮ้อนหาย อุณหภูมิก็ฮ้อนหาย อากาศก็ฮ้อนหายนะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนว่า วันวันหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นอากาศที่ร้อนระอุ ร้อนแบบอยู่ในบ่ม่วนนะเนาะเจ้าเนาะแต่ทำเพื่อใจเปิ้นบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ยิ้มวันละนิด ยิ้มวันละนิด จิตแจ่มใส ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันละกันนะเจ้า ผีกะผีหังผีพงผีแมวผีมง อยู่บนดอยปุยปูนเร็วๆนี้พบกันใหม่กันละกันนะเจ้า โอเด็ตเจ็ดสิบ สวัสดีเจ้า